นินเพชรเพชรเพชรโบราณินจำได้จริงยืมยืมทำนองได้ไหมอะคะ
เออเออเออ
เดียวันบันเทิงและก็คิววันบันเทิง
เอ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่
เห็นไหมคุณ อันนี้แต่พูดถึงน้องเพชรต้องบอกว่าแต่ละลุคที่เขาไปถ่ายแบบมากับ Lips Magazine นะคะ หล่อบาดใจ
ปังเนาะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ติดตามผลงานการแสดงของเขากันต่อได้ภูผาผีคุ้มคุณจะออกอากาศแล้วตอนแรกจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปอัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กันดีกว่าครับแถลงการสดๆจากสบคเชิญรับชมได้เลยครับ
ประกอบการสามารถดำเนินชีวิตใกล้เคียงปกติมากขึ้น การติดเชื้อเพิ่มจำนวนบ้างนะคะ แต่ถ้ายังอยู่ในภาวะที่ระบบสาธารณสุขยอมรับได้ก็ถือได้ว่ายังเป็นไปในทิศทางที่เป็นไปได้นะคะ ในวันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะคะ มีรายงาน เก้าสิบเจ็ด คน และมีผู้หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบหก ราย ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย